เดือนนี้ก็เป็นสถานี
สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครนะครับก็จะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทางชมรมนะครับจะมอบใบประกาศเกียรติคุณนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรดีเด่นนะครับกว่าจะได้ดีเด่นมาอย่างไรอะไรนี่นะครับ ทางสน.นะครับหรือทางสถานีตำรวจนี้ก็ท่านได้
เอ่อที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครนะคะว่าทางชมรมเทียนชัยพัฒนาของเราจะได้มีการมอบ ใบประกาศเกียรติคุณนะคะ ค่ะ อย่าเคยนะคะยังไงนุ่นขอรบกวนนิดนึงนะคะเวลาที่เราจะเข้าสู่งานสังสรรค์ของชมรมเทียนชัยพัฒนานะคะขอรบกวนสมาชิกทุกๆท่านนะคะให้อยู่ในความสงบนิดหน่อยนะคะเพื่อเวลาการการดำเนินอ่าวิธีการของเรานะคะจะได้ดำเนินไปนะคะแล้วก็
ครับ ในช่วงพิธีการ
เวลา คนที่อยู่บนเวทีเนี่ยดำเนินดำเนินงานไปเรื่อยๆเนี่ยจะได้มีสมาชิกไอสมาธิ
สมาธิครับครับก็
จะได้มีสมาธินะคะเพื่อจะ เขาเรียกว่าบุญกุศลแล้วก็มีการถือศีลกินเจนะคะปีหนึ่งแต่ปีนี้รู้สึกจะมีสองหนนะคะปีนี้เป็นหน
ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับคุณรุ้ครับ
ค่ะเดี๋ยว
โบกมือได้นะครับโบกมือได้นะครับ กดไลค์ได้นะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเวลาสมควรที่เราจะเปิดเข้าสู่อย่างที่ทราบกันนะคะเนื่องจาก อาจารย์อัครมงคลนะคะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ค่ะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยครับ ท่านเฉลิมชัยสน ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์พอดีท่านยังมาไม่ถึงนะฮะต้องเรียนกล่าวนำท่านด้วย ท่านที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ทุกท่าน ท่านคณะกรรมการสมาชิกและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน กระผม นายนนทพันธ์พันวิชัยวุฒิ รองประธานและเลขาชมรม วันนี้กระผมได้รับมอบหมายจากท่านอัครมงคลกองแก้ว ประธานชมรมเทียนชัยพัฒนา ให้มาทำหน้าที่กล่าวเปิดงานสังสรรค์ชมรมเทียนชัยพัฒนา ประจำเดือนตุลาคมแทน เนื่องจากท่านประธานยังอยู่ในระหว่างพักรักษาอาการป่วย และขณะนี้ท่านก็มีสุขภาพดีขึ้นโดยลำดับ ดังนั้นผมขอท่านทั้งหลายมาเป็นกำลังใจมอบให้แด่ท่านประธานชมรม ให้หายป่วยและสุขภาพแข็งแรงดังเดิม ก่อนอื่น กระผมต้องกราบ ขอบพระคุณท่านที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ทุกท่าน ที่ได้สละเวลาและให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมของชมรม ที่ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนและขอขอบคุณสมาชิกทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือในกิจกรรมของชมรมมาโดยเช่นกัน งานกิจกรรมของชมรม ไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิด งานมงคลสมรส ที่ผ่านมาได้รับคำชมและเสียงสะท้อนจากภายนอกว่าชมรมเทียนชัยพัฒนา มีความสามัคคีเหนียวแน่นมาก โดยไปร่วมงานต่างๆ ก็จะมีสมาชิกไปร่วมงานกันอย่างมาก